อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือชีวิตไม่ได้มีด้านเดียว ของท่านพระอาจารย์นวลจันทร์กิตติปัญโญ จิตบรรลุด้วยตัวเอง สาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลายคนปฏิบัติธรรมแล้วไม่คืบหน้าไปไหนไกล ก็เพราะเราไปทำผิดหน้าที่ แท้จริงแล้วหน้าที่ในการปฏิบัติธรรมคืออะไร พระอาจารย์นวลจันทร์บรรยายไว้ดังนี้ วิปัสสนาเป็นการเปิดตาเปิดทวาร ไม่ใช่แค่นั่งหลับหูหลับตาอย่างเดียว เพราะคนเราในเมื่อมีตาก็ต้องเห็น มีหูก็ต้องได้ยิน ถ้าฝึกปิดหูปิดตาอยู่แต่ในสำนักตลอด เมื่อออกไปสู่โลกแห่งความจริงแล้ว จะทำอย่างไร ไปเจอสายเดี่ยวเข้าจะทำอย่างไรล่ะ ประเด็นจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเห็นอะไร แต่อยู่ที่ว่าเห็นแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง จิตใจของเรากระเพื่อมหวั่นไหวไหม มีอะไรเกิดขึ้นที่จิตที่ใจหรือเปล่า ก็ให้สังเกตดู พาจิตไปสัมผัสโดยตรง เพียงแค่รู้ไม่ต้องใช้ความคิดเลย การปฏิบัติในตอนแรกเราควรจะเป็นเพียงแค่ผู้สังเกตเท่านั้น เพื่อเก็บข้อมูล ทำความรู้จักกับสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้น ในกายในใจนี้ แล้วรวบรวมข้อมูลป้อนให้จิต เมื่อเราเก็บข้อมูลทั้งฝ่ายบวกและฝ่ายลบ ทั้งที่เป็นกุศลและอกุศล ทั้งที่เป็นบุญและบาปมากเพียงพอแล้ว จิตจะเป็นผู้พิพากษาหรือตัดสินข้อมูลเหล่านั้นเอง การตัดสินเรื่องต่างๆจึงไม่ใช่หน้าที่ของเรา เราไม่ได้มีหน้าที่พิพากษาสภาวะธรรม คือสิ่งที่เป็นไปเองตามธรรมดาของเหตุปัจจัย หรือตัดสินองค์ความรู้ใดๆ เหตุที่เราเข้าไปตัดสินสภาวะธรรมต่างๆไม่ได้ ก็เพราะเราไม่ได้มีอยู่จริง สิ่งที่รู้แจ้ง สิ่งที่บรรลุธรรมไม่ใช่เรา แต่เป็นจิต เนื่องจากจิตเป็นธาตุรู้ ขอแค่มีธาตุรู้ที่เพียงพอครบถ้วนบริบูรณ์เท่านั้น จิตก็สามารถบรรลุได้ด้วยตัวของจิตเอง รู้แจ้งได้ด้วยตัวของจิตเอง โดยไม่ต้องอาศัยเรา เราก็เหมือนกับอัยการ ตำรวจและประชาชนที่ไม่ได้มีหน้าที่พิพากษาคนผิด แต่คนเราส่วนมากมักจะทำผิดกิจผิดหน้าที่ เวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็เข้าไปตัดสินเองว่าคนโน้นถูก คนนี้ผิด ทั้งที่จริงแล้วเป็นหน้าที่ของผู้พิพากษาท่าน ขอเพียงแต่มีผู้ทำหน้าที่เก็บข้อมูล สืบสวนสอบสวนเขียนสำนวนส่งมา เดี๋ยวท่านย่อมตัดสินด้วยตัวของท่านเอง ดังนั้นหน้าที่ของเราคือเก็บข้อมูลเท่าที่จะเก็บได้ โดยไม่ต้องไปรีบร้อนลนลานอะไร เก็บไปเรื่อยๆตามปกติด้วยความสบายใจ ค่อยๆตักน้ำไปทีละขันทีละขัน หาบน้ำมาทีละหาบทีละหาบ การตักน้ำถ้าลนลานมากน้ำก็หก ดีไม่ดีเดินไปชนตุ่มแตกอีกต่างหากจริงไหม ถ้าตะบี้ตะบันทำมาก สติอาจจะแตกเสียก่อน วิปลาสเป็นบ้าไปเสียก่อน ด้วยความอยากที่มากเกินไป เร่งความเพียรเกินไป ไม่หลับไม่นอน ไม่ผ่อนไม่พัก จากเพียรเลยกลายเป็นเพี้ยนไป ปฏิบัติแล้วเพี้ยนไป เพราะอยากจะเปลี่ยนไง เลยต้องเปลี่ยนไป ที่จริงถึงไม่ไปเปลี่ยน เขาก็เปลี่ยนของเขาเอง ไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้ว ทุกอย่างล้วนมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่เข้าไปเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดให้เราเห็นกันแบบจะๆ ต่อหน้าต่อตาเลยทีเดียว ไหลเข้าสู่นิพพาน หลายคนมักคิดว่าเป้าหมายของการปฏิบัติธรรมก็คือการบังคับควบคุมตนเองให้ละกิเลสได้จนหมด ซึ่งพระอาจารย์นวลจันทร์สอนว่าใครที่มีความเข้าใจเช่นนี้ แสดงว่ายังเข้าใจผิดอยู่มาก เพราะการปฏิบัติธรรมและการบรรลุธรรมนั้น เป็นกระบวนการที่ไม่ได้มีเราเข้าไปเกี่ยวข้องเลยแม้แต่น้อย ในทางตรงกันข้ามทุกอย่างจะเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปเอง โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปบังคับควบคุม หรือพยายามอะไรเลยแม้แต่น้อย ขั้นตอนของการละวางนั้นแท้จริงแล้วไม่มีเราเข้าไปเกี่ยวข้อง นี่เป็นหลักที่บางทีนักปฏิบัติก็ลืมไป คิดว่าเราจะเป็นคนละกิเลส แต่จริงๆแล้วเราละกิเลสได้ที่ไหน เพราะแค่พูดว่าเราจะละกิเลสก็เกิดกิเลสขึ้นเต็มเปาแล้ว ไม่ต้องไปละมันหรอกกิเลสน่ะ หน้าที่ของเราคือเจริญสติปัฏฐาน เมื่อจิตเห็นไตรลักษณ์ เห็นความว่างของสิ่งต่างๆแล้ว เขาจะยึดต่อไปทำไมล่ะ จิตย่อมวางโดยอัตโนมัติ แล้วเราก็จะเห็นเองว่าจิตวางแล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว แต่ที่ยังไม่เห็นดังนั้นก็เพราะว่าเรายังไปทำงานแทนจิตกันอยู่ เรายังไปคิดไปพิจารณาธรรมกันต่างๆนานา ยังมีแต่การใช้สมองบอกตัวเองว่า มันไม่แน่หรอก มันไม่เที่ยงหรอก ทำใจซะเถอะ กันอยู่จริงไหม การปฏิบัติธรรมจึงยังมีแต่เรา เรา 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 เราก็ไปทำงานตลอด ส่วนจิตกลับไม่เคยได้ทำงานเลย งานทางจิตนั้นเมื่อเจริญสติแล้ว กุศลจะหล่อหลอมรวมกัน จนเกิดเป็นพลังเป็นมรรคสามัคคีในชุดโพธิปักขิยธรรม คือธรรมอันเป็นเหตุแห่งการตรัสรู้และเกื้อหนุนแก่อริยมรรค มี สามสิบเจ็ด ประการ คือสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด และมรรคมีองค์แปด เมื่อธรรมมีกำลังขนาดนี้แล้ว เราไม่ต้องทำอะไรหรอก สภาพธรรมย่อมเป็นไปเอง ไหลเลื่อนเคลื่อนคล้อยไปเอง โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว และสุดท้ายก็ไหลเข้าสู่พระนิพพานไปเลย อย่างเช่นในการเดินก็จะมีแต่สภาพปรากฏ แล้วก็มีสภาพรู้ไปรู้อาการเคลื่อนไหวที่ปรากฏ หรือถ้ามีอาการปวดเกิดขึ้น ตัวรู้ก็จะเข้าไปรู้ความเจ็บปวด และเห็นความเจ็บปวดสลายไปต่อหน้าต่อตา ตัวรู้จะเข้าไปเห็นสภาวะต่างๆ เกิดแล้วดับ เกิดแล้วดับ เหมือนกันหมดทุกปรากฏการณ์ เช่นนี้ โดยที่ตัวเรานั้นไม่เกี่ยวและเข้าไปทำอะไรไม่ได้ เพราะถูกกันออกมาจากโลกของขันธ์ห้าโดยสิ้นเชิง ถึงตอนนั้นตัวเรามีก็เหมือนไม่มี เพราะทำอะไรไม่ได้ โลกุตตรธรรมจะเกิดขึ้นเอง อริยมรรคทางอันประเสริฐหรือญาณที่ยังผลให้สำเร็จในความเป็นพระอริยะจะดำเนินไปเอง เมื่อโลกุตตรธรรมเกิดขึ้น คราวนี้ก็สบายแล้ว ปลอดภัยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ คนมีธรรมอย่างน้อยในใจก็ปลอดภัยแล้ว เพราะไม่มีภัยไม่มีเวร ภัยเวรในที่นี้ก็คือบรรดากิเลสทั้งหลาย ใจจะปลอดจากภัยเหล่านี้ จึงสงบร่มเย็นอยู่ตลอด ทุกลมหายใจ ทุกก้าวย่าง จะไปไหนมาไหน ต่อให้อะไรเกิดขึ้น ก็ทำอะไรจิตดวงนี้ไม่ได้ เพราะจิตดวงนี้ได้วิมุตติหลุดพ้นไปเรียบร้อยแล้ว ถึงกายจะดับก็ดับไป เพราะเมื่อกายนี้หมดสภาพ จิตก็พร้อมจะไหลเข้าสู่ที่เดิม สู่ต้นตอเดิม คือกลับบ้านเก่า ไหลเข้าสู่นิพพานธาตุ โดยไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เรียกว่าจบกันโดยสิ้นเชิง กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์